บาดโรงทานมาอีกแล้ว โรงทานมาอีกแล้ว บ่ได้มาแวะเพิ่นโดนเติบครับผม โรงทานโรงพยาบาลเลย วันที่ 29 เมษายน 2568 เพิ่นเอาหยังมาทานเนาะมื้อนี้นะ ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อนครับผม คนต่อแถวยาวอาลัด
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ท่าบมที่เดิมค่ะ
บ้านไหนก็ครับผม
บ้านท่าบมจ้า
บ้านท่าบมเชียงคานเหมือนเดิมครับผม
จ้า
หอมห่วยๆ พี่น้อง หอมห่วยๆ
แซ่บๆ จ้า
<laughs> ขนมจีน แกงเขียวหวาน
สาธุ
สาธุ หม้อบักใหญ่พี่น้อง โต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 
ได้ข่าวว่าออกรถใหม่เนาะครับเนาะ
<laughs> อย่าแซว อย่าแซว อยากอาย
โอ้ย อย่าแม่หาแค่เด้อ
แม่ไปหางหาดม จะแม่ไปหาครับผม มื้อนี้ทำบุญยังในโอกาสยังอีกนี่นะ
อาเทศตลอดนะจ้ะ
เออ เป็นผู้มักทำบุญเนาะ ทำตลอด มาโรงพยาบาลเลยนี่ก็หลายเทื่อแล้วเนาะครับเนาะ
จ้า แม่จ้า เดือนละสองเทื่อ
โอ้ เดือนละสองเทื่อ ป๊าด โตโตโต อาชีพหลักตัวนะ อาชีพทำบุญ อาชีพหลัก ห่อใส่ถุงปกติก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ปาดโต ห่อใส่ถุงยางอย่างดีแต่ละแม่ <laughs> เอาใส่เส้นไปยันมันอืดติ
โทษสองอันเด้อ
สองอันเด้อ มาเป่าญาติติแม่ มาเป่าญาติติ มาเป่าญาติจ้า
ขอบคุณจ้า
มาเป่าญาติพร้อม แล้วก็ผู้ป่วยทั่วไปพร้อม มาตรวจ มาตรวจพร้อม แล้วก็คนทางนอกก็แวะมาเอาก็พี่น้อง เพราะโรงทานโรงพยาบาลเลย มาตลอด มาซุมื้อพี่น้อง เมื่อเช้านี้ก็มาแล้วยกหนึ่ง แล้วเข้ามาถ่ายบ่ทัน อันนี้เป็นยกสองครับ ยกสองจากท่าบมเชียงคาน ท่าบมนี่ตำบลจอมศรีติเฮ้อครับ โอ้ เขาแก้ว โอ้ ท่าบมตำบลเขาแก้วจ้ะ ขนมจีนจ้ะ มาทุกเดือนจ้ะ เดือนละสองครั้ง
รอบหน้าจะเป็นยำนะครับ เพราะชุดนั้นเจ้าบ่ทันได้กินยำครับ
เออ ขายดิบขายดีเนาะ รอบหน้าเป็นยำเด้อพี่น้อง รอบหน้ารอกินยำเด้อครับเด้อ บ้านท่าบม บ้านศาสนาคริสต์เนาะครับเนาะ แม่นบ่ บ้านคริสตจักรท่าบมครับผม หอมห่วยๆ แล้วกันนั่งรอคิวอยู่นี่นะ ยืนรอคิวอยู่นี่แนว
บ่มีบัตรก็บ่ได้
บ่มีบัตรก็บ่ได้เนาะ ต้องต่อคิวเนาะ ต้องต่อคิวเนาะ
ครับ จะมีขนมหวานไหม มีครับ สั่งแล้วเพิ่น
โอ้
11 โมง 10 นาทีครับ
โอ้ จักหน่อยขนมหวานก็สิมาอีก นอกจากขนมจีนแล้วมีขนมหวานอีกครับผม รออีกแป๊บหนึ่ง 11 โมง 10 นาทีที่เพิ่นนัดนะ โอ้ รอของหวานเด้อพี่น้อง รอของหวานเด้อ ขนมจีนแล้วรอของหวานพี่น้อง เรียบร้อยของหวานก็มาครับผม โรงทานจะโรงทาน <laughs> โรงทานจะโรงทานจ้ะ โรงทานจ้ะ <laughs> คุณนะ ได้ผู้ละถ้วย ผู้ละถ้วย จากท่าบมเชียงคาน สาธุครับ สาธุครับผม